โอ้มันมาได้ยังไงครับ นี่ครับ
กดซะก่อนแม่
ปลาค้อใหญ่ ถูกสะดุ้งไม่รู้มันถูกได้ยังไงนะครับนี่ครับ ปลาค้อใหญ่
ย่านพระกระดุงหักกระยกลง
หน้าสักโลกว่านะครับมันไม่รู้ถูกได้ยังไง โอ้
เฮ้ยข่อยก็บอกว่า
นี่ครับกระดุ้งจะขาดนะครับต้องค่อยๆทำ
ทำมาแล้วแล้วข่อยก็ได้
เดี๋ยวสะดุ้งจะขาด
จับบ่ได้ก็ห้ำแล้วแหละ
โอ้ มาได้ยังไงนะครับ นี่นะครับปลาค้อใหญ่ วันนี้มันๆครับมันๆไปลงสะดุ้ง แม่บ้านไปลงสะดุ้งนะครับมันๆวันนี้ ไม่รู้มันโดนได้ยังไง แต่ก่อนมันก็ไม่อยู่นะครับ แต่วันนี้สงสัยมันเอาปากคาบไว้
ได้เถอะ
เจ้าหนองเพิ่นทานให้ครับนี่ครับเจ้าหนองทานให้ นี่ขนาดสะดุ้งนะครับแต่แหขนาดไหน ตอนนี้กำลังเอาออกครับ ไม่รู้มันจะออกท่าไหนนะครับ
บุกเลยว่าอีนั่นนะจังบุก กินข้าวแล้ววะ
อืม ตอนนี้กำลังหมุนๆออกนะครับ
หมุนตีลังกาทวนๆน่ะ โอ้ยทำได้กูห้ามมันก็ดุ้งกูแล้วกูก็บ่อดคือกันแล้ววะวะ
อืมนี่ครับ
ว่าเขียวมันนะ
แม่บ้านดีใจมากครับวันนี้ครับ
อันนี้กินให้ผัวกินเนาะ
ได้ปลาค้อใหญ่ครับ มันกระโดดขึ้นมาแล้วครับมันกระโดดขึ้นมามันก็เอาปากคาบสะดุ้งไว้
ข้าเขียว
อ๋อเดี๋ยวช่างให้ดูนะครับกิโลนะครับเดี๋ยวช่างให้ดู
ปดตัวนี้ปดตัวนี้เอาแก้วมันออกนี่ก็เบ้าจังนั้นละมันนี่
เอา
เอ๊เอาออกให้แน่เห็นว่าก็ได้
มันบัง
ปากมันฆ่าเขี้ยวมันได้ อะไรปากมึงฮะ
ยังไงครับเห็นแล้ว ต้องสองคนนะครับเอาออกครับ
เอ๊ะเอาเงือกกับปากมึง ปกติเขาจับเงือกเนาะ นี่ละคือว่าฆ่าเขี้ยวมันก็เทื่อบ่
อ่าได้แล้วครับ
นั่น ตุงมัดใส่ล้าง
คาฟันมันนะครับ
จับเงือกกระด้งเลยนะ
เดี๋ยวตามไปดูนะครับช่างกิโล
อ้าวกูกินคนใหญ่
นี่ครับช่างกิโลดูนะครับตัวเท่าไหร่นะครับ
มันจะลองก็เอี้ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะปักมือกู
ตอนนี้มันหนีบมือไว้นะครับเอาเข้าลึกเกินไป เท่าไหร่ครับดูครับดู
โลครึ่งพอเด้อ
โลครึ่งนะครับ
ล้างไม้กัน
โอ้โลครึ่งนะครับตัวนี้ครับถูกสะดุ้งครับถูกสะดุ้ง
โลครึ่งพอดีพอดีเลย
โลโลครึ่งครับ นะครับแค่นี้นะครับผม